เอาเขียนอุ้ย
ปู่เริ่มเขียนแล้ว ปู่เริ่มเขียนแล้วครับคุณผู้ชม
สวัสดี FC ทุกท่านสายบุญทุกท่านนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับไปตามตัวเลขปู่คำแสนปู่คำแสนท่านบอกว่าจะฟันธงตัวเลขในวันนี้นะครับคุณผู้ชมฟันธงตัวเลขในวันนี้ท่านจะขึ้น ตัวเลขนะครับที่ท่านชอบแล้วก็ฟันธงเลขงวดนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าปู่ฟันธงเลขอะไรนะครับตามไปดูครับฟันธงแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตัวเดิมหรือตัวเดียวกันหรือเปล่า นะครับ ตัวเดียวกันหรือเปล่า เราจะไปดูกันว่าปู่คำแสนอยู่ตรงไหนเนาะ นะครับคุณผู้ชมแล้วปู่คำแสนอยู่บนหลังคา นะครับ เห็นว่าปู่คำแสนอยู่บนหลังคานะครับ แปลกนะครับถ้าปู่คำแสนอยู่บนหลังคาบางทีเขาว่าเห็นตัวเลขนี่จะแม่นนะครับ ตัวเลขจะแม่นแต่ว่าจะแม่นอย่างที่เคยเขียนให้หรือเปล่าปู่คำแสน อ่ะ ครับเรามาดูตัวเลขกันนะฮะ ปู่คำแสน ไม่แน่ใจว่า โอ้ วางตกเด้อปู่ <laughs> เอ้า กี่นิ้วขึ้นไปแล้วครับเฮ้ย ขึ้นไปแล้วป่ะ
ตามปู่ครับเขียนอยู่ข้างบนด้วย
โอ้
เอานะครับ
จะขึ้นไปไหนนะ
ไปข้างบนก่อนตามปู่ก่อนทำงานอยู่ข้างบน
ไปไหน เอาเดี๋ยวผมขึ้นตามไปด้วย
ใครขึ้นได้ขึ้นไปเลย
โอ้ใครจะขึ้นไหวเนาะเนี่ย
เดี๋ยว
เอาไปไหน โอ้
ขึ้นบนก่อน
ปูขึ้น
โอ้แล้วปักปักปักเดี๋ยวปัก
ปักธงพันธง ปักธงละ
มาดูก่อนมาดูก่อน ดูก่อนวันนี้ เอาคนสุรินทร์ทีวีก็ขึ้นมาด้วย
<laughs> มานำครับผม
โอ้มานำเขานี่
<laughs> มานำเขาคือกัน
โอ้ยระวังตกเด้อระวังตกเด้อ
โอ้สูงแท้
เดี๋ยวให้ปู่เขียนก่อน
สูงครับ
เอาเขียนอุ้ย
ปู่เริ่มเขียนแล้ว ปู่เริ่มเขียนแล้วครับคุณผู้ชม ปู่เริ่มเขียนแล้ว
ยายแควกแควกแควก ตัว
บางทีมันอาจจะมากลับกันเนาะ
มันจะมากลับกัน
ตัวมันมากลับกัน
ครับ
รวมมากลับกัน ช่างก็ทำงานอยู่เหมือนกัน เราก็ทำงานพอเรา
ปู่กำลังทำสมาธิอยู่นะครับคุณผู้ชม
ปู่ทำงานเราก็ดิ้นรนขึ้นมา
กำลังจะเขียนเลขให้นะครับ
เพราะว่า ปู่บอกว่าถ้าให้ข้างล่างมันง่ายเกินไป มันต้องขึ้นมาข้างบน เพื่อความลำบาก
โอ้
นะครับ อ๋อตัวนี้นี่เองตัวนี้นี่เอง นะครับเขียนให้ในธงด้วย นี่ โอ้ กูไม่พงเล็บ แต่ นี่ให้โอ้นะครับ
มีการขีดข้างล่างด้วย
การขีดข้างล่าง
เน้นๆ
เขียนยันให้หน่อยสิคลังคลังยันคลังยันคลังคลังเอาไปเปิดเนี่ยเป็นคลัง
ทางตำรวจ เอานี่ไปฟันธงให้หน่อย
โอ้ โอ้โห นี่ รวยรวยรวย
เฮงเฮงเฮง
นี่แหละมันสิ่งที่แอดต้องการ นี่แหละสิ่งนี่
ตัวนี้เลยบ่
โอ้เอาธงไว้
โอ้ธงปิวสวยนะนี่
ปิวสวยเลยปู
ให้ปูสะบัดธงให้หน่อยสะบัดธงให้หน่อย
ถือหน่อย
ปูสะบัดโอ้โห
ทำไมมันไปคนละทิศคนละทางกับปู
สะบัดธง
มันผิดทางก็ดิ โอ้ เดี๋ยวให้ปูก่อนโอ้ ปากแท้ ปาก
โอ้โห เอาเลขมันกลับกันนะเนี่ย
เลขกลับกัน
โอ้ ปู่ชูธงแล้วครับ
ปักไว้บนนี้เลยเปล่าปู่
ปู่ชูธงแล้ว
ดูเราลงมา
ปู่ชูธงแล้วครับ
ก่อน
ฟันธงแน่นอนเลยงวดนี้
โอ้ขึ้นธงแล้ว
ขึ้นธงฟันธงแน่นอนเลย618 618 2 6 618 26เด็ดจริงๆเด็ดจริงๆงวดนี้ครับเด็ดมาก
ๆดูแอด
เด็ดมาก
พยายามเหมือนกันนะครับใช้ความพยายาม
ๆพยายามส่องตัวเลขครับผมส่องตัวเลขมากเลย
ให้แล้วปูชูให้แล้ว
ชูธงแล้ว
ใจเย็นๆนะ
ปูชูธงแล้วครับ ชูธงแล้ว ปูชูธงแล้วครับ
แอดขึ้นสูงสุดแล้วครับ
ไหน ไอ้นกข้างล่างเป็นยังไง ได้ยินไหม ได้ยินไหม6 1 8 6 1 8ครับ2 2 6 2 6เลขอยู่บนหลังคา เลขกูลงไปแล้วเลขอยู่บนหลังคา618กับ26ครับผม ฟันธงฟันธง ฟันธง ฟัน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 
ไหนปากกาไหนปากกาแดงเหรอ ปากกาแดงปากกาแดงปากกาแดง แดงครับ เอาแดง
ลืมปากกาแล้วโอ้
โอ้
ช่วยกันด้วย
โอ้
มุดมาดูข้างล่าง
ครับครับ ทีมงานเราขึ้นไปแล้วครับคุณผู้ชมเลยนะครับทีมงานเราขึ้นไปนะครับไปถามเลขปู่ให้ปู่เขียนให้บนหลังคานะครับ หลังคาปู่
คนสุรินทร์ทีวีก็ขึ้นมาด้วย
เอา
เอา
อาขุมทรัพย์พญานาคเดี๋ยวขึ้นตามเลย สูงป่ะ นะครับ ทีมงานเราขึ้นไปแล้วครับคุณผู้ชมนะครับ ทำวิหารปู่นะครับ องค์ปู่เจ้ากระดำนะครับองค์ปู่เจ้ากระดำนะครับ ปู่คำแสนอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวเราจะได้มีคลิปตัวเลขมาบอกนะครับคุณผู้ชมครับ เลขที่ท่านฝากซื้อลอตเตอรี่อะไรนะ
18
ฮะ พูดเบาๆนะอะไรนะ
18
18ซื้อกี่ใบนะ
30 ใบ
30 ใบสั่งแล้ว
สั่งแล้วครับ
ได้แล้ว โทรไปดูแล้ว
ไปแล้ว
โอ้18 30 ใบอ๋อท่านซื้อแค่นี้เหรอ
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวดูท่านเขียนก่อน
แล้วตัวเลขที่ท่านจะเขียนข้างบนเนี่ยเป็นตัวไหน ยังไม่รู้
เหมือนกันนั่นแหละ
ดูแล้วจะเหมือนกันนะ
จะเป็นเหมือนกัน
อ๋อ รอลุ้นนะเหมือนกันหรือเปล่านะอาจารย์อาวุธนะครับ
618เห็นไหม 26กับล่างก็เขียนตัวเก่าแหละเดี๋ยวจะ เดี๋ยวไม่ได้รูดได้รูด
เร็ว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 โอ้ยอยากดูตัวเลขแล้วเนี่ย
ถ้าสมมติ
เร็วเร็วเร็ว
ถ้าสมมติ
ทีมงานเราขึ้นไปนะครับตัวเลขปู่ฟันธงนะครับปู่ฟันธงนะครับงวดนี้ปู่ฟันธงเดี๋ยวรอลุ้นเราฟันธงเลขอะไรครับ
กับ618กับ26
ฟันธงเลขอะไรนะมองไม่เห็นหรอก
618กับ26
มองไม่เห็น ไม่ได้ยินยินเบามาก
ครับ ครับ
618 618
26
โอ้ เอาปูลง โอ้
ครับ
อ๋อ
ครับ
618กับ26โอ้ ฟันธงบ่
พันลงช้า
ฟัน โอ้โหปูสู้แดดไม่ได้แล้วครับตอนนี้ แดดร้อน
เดี๋ยวลงแล้วต้องมีอะไรแน่นอน
มีอะไรแน่นอน ผมจะลงยังไงนะนี่ขาเริ่มสั่นแล้วครับ
อ่ะปูลงแล้วขึ้นเนี่ยหมายความว่าไงเนี่ยปู ซื้อขึ้นซื้อลงบ่นี่ลงแล้วขึ้นเนี่ย เอาขึ้นลงเอา โอ้โห เอาปูลงมาแล้วขึ้น เราไปดู ตัวเลขนะครับฟันธงลงมาเลยครับ ตัวเลข เอา มาแล้วครับ ตัวเลขครับมาแล้ว เอ้าที่ลำบากมากเมื่อกี้นี้
โอ้ยลำบากมากครับเอาไปขึ้นมาข้างบน
เอา ข้างบนเลยบ่
นี่
โอ้ โห ชัดๆเลยตัวนี้
ครับชัดเลย
โอ้มียันด้วย
ครับ
โอ้ คุณผู้ชมดูแบบชัดๆ6 1 8 2 6ล่างฟันธงเลย ฟันธงเลยอ่ะฟันธง อุ้ยเอ้ย งวดนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้ครับผม
พี่ช่วย ชอบไหม
ขึ้นเอามาจากข้างบนครับปูให้
ขึ้นมา สู้ขนาดนี้เลยเหรอพี่
สู้ครับ
ปกติไม่เคยขึ้นนะ
เพื่อพี่น้อง
ปกติไม่เคยขึ้น
ไม่เคยขึ้นสูงมากครับนึกว่า
นึกว่าต่ำ
มันสูงมากเลยขึ้นไป
ๆโอ้โห สู้ขนาดนี้
ครับผม
จะเลขสวยมากเลยเนาะ
สวยครับเลขนี้สวยมากครับ
สวยมากเลยแล้วก็มียันกำกับด้วยของแท้
มียันกับของแท้เลยครับ
ของแท้ต้องมียันของกูด้วย
ปูอยู่ข้างบน
เอาไปได้ไหมเนี่ยปูให้ไหมเนี่ยไม่ให้ โอ้
อันนี้เอาไว้ก่อนครับ
เอาไว้ก่อน <laughs> ปูพันธงไว้ก่อนนะ
พันธง
สาธุก็ว่าเขาก็ไม่ช่วยมากสาธุสาธุครับผม
ครับครับสาธุ
ครับคุณผู้ชมนะครับในส่วนตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับเสียงดังก็คือเสียงเขาทำงานอยู่เนาะเสียงอาจจะรบกวนเข้าไปในเครื่องนะครับแต่ก็เป็นเสียงเครื่องนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ดังนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดให้กำลังใจเราด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขเราได้แล้วนะครับปูฟันธงให้แล้วนะครับ ปูฟันธงให้แล้วนะครับตัวเลขเมื่อสักครู่นี้นะครับฟันธงบนหลังคาเลยนะครับ ฟันธงบนหลังคาถ้าถูกมาจะได้มีปัจจัยสร้าง วิหารปู่องค์เจ้ากาดำนะครับบนหลังคานะครับเนี่ย สูงที่มาเราก็ขึ้นไปอยู่สองท่านนะครับ ก็ไปตามตัวเลขไปถ่ายทำตัวเลขนะครับก็คลิปอาจจะ แบ่งปันกันมาให้ด้วยนะครับ เอามาได้จะลงมา
ไม่ได้แล้ว
ลงมาเนี่ย
ลงไม่ได้
ลงไม่ได้ อายุนั่นอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นโตส่ง
เอารถเคนมายกได้ไหม
นะครับสู้ขนาดเลยนะครับผู้ชมเนาะ สาธุสาธุ ครับผม
ไอ้นอกข้างล่างเป็นยังไง ได้ยินไหม ได้ยินไหม 618 618 ครับ 226 26 เลขอยู่บนหลังคา เลขปู่ลงไปแล้ว เลขอยู่บนหลังคา 618 กับ 26 ครับผม ฟันธง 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 ฟัน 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 ฟัน